ตรงนี้เลยกดจองไปเลยนะครับผมนี่กดจองไปเลยปึ๊บ ก็ต้อง กราบสวัสดีน้องเด็กไทยหัวเกรียนไม่เกรียนทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง
Chegou a hora, solta o som. Chegou a hora,
B Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม
solta o som.
Garena Free Fire Thailand นั่นเองในส่วนคลิปนี้นะครับพี่ก็มารีวิวกิจกรรมสายฟรีกันเลยนะครับในส่วนท่าทางฟรีๆแล้วก็รับชุดฟรีๆเยอะมากสำหรับคลิปนี้เป็นกิจกรรมสายฟรีที่ของเยอะที่สุดเท่าที่พี่รีวิวมาแล้วนะครับเป็นกิจกรรมRampage ซีซั่น3นั่นเองนะครับโอ้โหกลับมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากซี ซั่น2 เนี่ย
Chegou a hora, solta o som.
ได้เปิดกิจกรรมในช่วง 10-11 เดือนที่แล้วนะครับผมเนาะสำหรับกิจกรรมซีซั่น2แล้วก็ซีซั่นแรกก็นานมาแล้วนะครับอันนี้เป็นซีซั่น3แล้วนะครับเป็นการเปิดตัวที่ยิ่งใหญ่มากนะครับแล้วก็ของฟรีเยอะจริงๆนะครับคลิปนี้พี่จะมารีวิวนะครับในส่วนรับท่าทางตัวนี้นี่รับ ท่าทางเชือดฟรีๆนี่เป็น
Chegou a hora,
ไง
solta o som.
โคตรเท่บอกเลยว่าโคตรเท่นะครับมาก่อนอื่นเลยเนี่ยกิจกรรมตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับผมนี่ Rampage เทพอสูรนั่นเองนะครับตอนนี้ GM ได้ เอาแบบว่าเตรียม login รับไอเทมกันเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนการจองนั่นเองนะครับจองเพื่อจะได้รับในส่วนตั๋วนะครับ Diamond Royale แล้วก็ตั๋วแลกเปลี่ยนปืนนั่นเองนะครับก็คือวันนี้เลยวันที่ 4 มิถุนายนนั่นเองนะครับถึงวันที่ 8 นั่นเองส่วนกิจกรรมเนี่ยก็จะเริ่มในส่วนวันที่ 26 นั่นเองนะครับบอกเลยว่าของฟรีเยอะแยะมากมายพี่จะมารีวิวให้ก่อนกิจกรรมเปิดเลยว่าเขาเล่นยังไงนะครับว่ารับของฟรีอะไรกันบ้างนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาจองในส่วนกิจกรรมนะครับสายฟรีกันดีกว่านะครับตรงนี้เลยกดจองไปเลยนะครับผมนี่กดจองไปเลยปุ๊บ เรียบร้อยนี่เลยเราก็กดจองเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ เป็น ตั๋ว2ตั๋วเลยนะครับได้5ใบรวมกันนั่นเองนะครับก็รอรับในส่วนกิจกรรมเปิดนะครับกิจกรรมเนี่ยจะเปิดตรงนี้นี่มาแทนที่ตรง กิจกรรม Free Fire World Series นั่นเองนะครับก็จะเป็นตาแบบสีแดงๆนะครับตาโลโก้อะไรนะตาโลโก้ Rampage นั่นเองนะครับเนาะทีนี้พี่จะพามาดูในส่วนหน้ากิจกรรมนะครับที่อะไรฟรีบ้างหน้าตากิจกรรมเล่นยังไงนั่นเองมาเราไปดูกันเลยนะครับผมก่อนจะไปดูกันพี่ขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับถ้าคลิปนี้ครบ 30,000 วิวเหมือนเดิมครับผม แจกบัตร Garena ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับมาเราไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับเรามาอยู่ในเว็บ Spin Easy นั่นเองเว็บใหม่ล่าสุดนะเพิ่งเปิดสดๆร้อนๆเลยนะครับผมวันนี้พี่จะมาพามาสุ่มนะครับ ID ท่าปักธงออกง่ายแน่นอน 100% นะครับเข้ามาที่แรกสมัครสมาชิกลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับพี่แนะนำเติม 1,000 เครดิตนะครับเราจะได้ฟรีๆเนี่ย200 บาทหรือ200 เครดิตเลยนะครับตามนี้เลยนะครับก็จะเป็นโปรโมชั่นพิเศษนั่นเองครับจากนั้นกดมาที่เติมเครดิตเลยนะครับมานะครับก็ จะเป็นการเติมเครดิตให้เราใส่เบอร์ wallet เราเลยแล้วก็จำนวนเงินพี่แนะนำเป็น 1,000 เลยนะครับโอนไปเบอร์นี้เลยนะครับชื่อตามนี้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยสำหรับการเติมเครดิตเนาะพอเราเติมเสร็จนะครับก็จะเข้าแบบนี้เลยเห็นไหมข้างบนนี้นะครับผมพี่ก็นำกำไรมาเล่นนะครับก็กดไปที่สุ่ม ID ท่าปักธงนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวพี่จะสุ่มให้ดูกันเลยว่าจะออกง่ายหรือออกยากนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับไปเราเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับมาดูซิว่าจะเกลือหรือไม่เกลือนะครับผมเครดิตเท่านี้นะครับผมมาตอนนี้เว็บยังบั๊กอยู่นะครับเฮ้ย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  1,000 โอ้โหนิดเดียวไปไม่เป็นไรครับผม ไป ต่อไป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 ต้องมาแล้วจังหวะนี้ยังไงยังไงยังเฮ้ยเฮ้ยท่าปักธงเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยได้จริง เนี่ย คุณได้รับท่าปักธงครับผมนี่ครับจากนั้นเราก็กดทักไปที่แฟนเพจเขาเลยนะครับผมเนาะทักไปที่แฟนเพจก็คือกดมาที่หน้าแรกนะครับแล้วก็กดตรงนี้เลยนะครับติดต่อนั่นเองก็จะเด้งไปหน้าเฟซแล้วก็บอกว่าเราได้รหัสท่าปักธงเขาก็จะส่ง ID เป็น Facebook ให้เลย นี่เลยสลับหน้าเกมนับหน้าตัวเกมก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับก็จะมีเพิ่มเข้ามาตรงข้างๆนะครับผมนี่เนาะพี่ก็นำข้อมูลมาจากเซิร์ฟนอกเลยนะครับก็จะเพิ่มเข้ามาแบบเป็นพื้นหลังใหม่นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนตรงนี้ที่พี่บอกว่าจะมาแทนที่ในส่วน FWS นั่นเองนะครับผมเนาะประมาณนี้แหละนะครับหน้าตาคร่าวๆนะครับพื้นหลังก็จะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับทีนี้ก็จะมีในส่วนฉีดขั้นสูงมาใหม่ด้วยนะครับนะครับไฟล์พานั่นเองอันนี้น่าจะเป็นเดือนน่าจะเดือนหน้าแหละนะครับเดือนต่อไปนั่นเองนะครับผมทีนี้เรามาดูในส่วน รูปโปรไฟล์ใหม่นั่นเองรูปแบนเนอร์ใหม่ก็จะมีชุดเข้ามาด้วยนี่เห็นไหมอันนี้เป็นชุดฟรีนะครับนี่เป็นชุดตัวนี้ก็ฟรีเหมือนกันนะครับตอนนี้ยังไม่ชัดเดี๋ยวพี่จะพาไปดูแล้วกันนะครับอันนี้คือน่าจะฟรีหมดนี่แหละนะครับในส่วนในตัวกิจกรรมนะครับผมเนาะอันนี้ก็จะเป็น แบบตาสัญลักษณ์นะครับในส่วนโลโก้นะครับในส่วนโลโก้ในเกมนะครับ Rampage นั่นเองนะครับผมเนาะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนคูปองนะครับคูปองไว้แลกชุดไว้แลกอะไรต่างๆนั่นเองนะครับก็จะเป็นเหมือนกิจกรรมอะไรนะกิจกรรมโบย่าที่ผ่านมานั่นแหละนะครับคล้ายๆกันเลยนะครับผมเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้อีกทีหนึ่งแล้วกันอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็นคูปองที่อัปเดตมาในส่วนกิจกรรมนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนต่อไปเป็นชุดครับผมนี่ชุดที่เราจะได้ฟรีนะครับผมอันนี้พี่นำข้อมูลมาจากเซิร์ฟนอกนะพี่ไม่ได้เดาเอานะครับผมเนาะก็คือเขาบอกว่าจะได้ฟรีนะเป็นส่วนชุดผู้ชายตรงนี้นี่แล้วก็มีเซ็ตชุดผู้หญิงนะครับผม แล้วก็มีข้างล่างด้วยเห็นไหม ประมาณนี้เลยสำหรับชุดคร่าวๆนะครับแล้วก็อัปเดตท่าทางเนี่ย3ท่าทางนี้ก็จะเข้ามาเหมือนกันอันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจแต่ว่าเซิร์ฟนอกเขาบอกว่าจะเข้ามานั่นเองนะครับส่วนเซิร์ฟส่วนท่าทางที่จะได้ฟรีๆแน่นอน 100% ก็จะเป็นท่าทางเชือดนั่นเองนะครับท่าทางเชือดที่พี่ กดให้ดูตอนเปิดคลิปนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนกล่องตัวนี้นะครับเป็นกล่องเหมือนกิจกรรมนะครับ OK Night นั่นแหละนะครับKO Night นะครับ KO Night ที่ผ่านมานะครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเหมือนกันนะครับคล้ายๆกันเลยนะครับผมเนาะคร่าวๆประมาณนี้แล้วก็ในส่วนอันนี้เป็นภาพวิดีโอนะครับภาพจากวิดีโอใน ช่อง YouTube garena free fire Thailand เลยพี่ก็นำวิธีการเล่นเนี่ยอันนี้เป็นซีซั่น2นะครับผมก็จะ มันเหมือนกันแหละให้พี่เดาเลยเหมือนกันเลยนะครับผมอันนี้เป็นการเล่น ในส่วน กิจกรรม Rampage นั่นเองว่าเล่นยังไงถ้ามันมาแล้วก็จะอยู่ฝั่งนี้เห็นไหมดูรูปนิ้วตรงนี้ พอเรากดเข้าไปปั๊บนี่หน้าตากิจกรรมอันนี้ในส่วนซีซั่น2ก็จะเป็นมหาวิบัติวันสิ้นโลกนั่นเองนะครับก็คือจะมีให้เลือก2ฝั่งนะครับก็จะเป็นฝั่งนี้ บริงเกอร์นะครับแล้วก็ทีมลูกศิษย์นั่นเองนะครับสมมติพี่เลือกเป็นเข้าร่วมนะครับเข้าร่วมทีมลูกศิษย์นั่นเองพอกดเข้าไปก็จะเป็นแบบนี้เลยก็จะมีให้เลือกข้างในด้วยนะครับ ว่าจะเข้าร่วมแบบไหนนั่นเองส่วนการเข้าร่วมของรางวัลก็มีเยอะแยะมากมายเลยเห็นไหม อันนี้เป็นตัวละครในซีซั่น2นะครับผมเนาะพี่ก็มีแล้วแหละสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับซีซั่น2เนาะเป็นพ่อหนุ่มผมทอง <laughs> พ่อหนุ่มผมทองนี่เลยนะครับประมาณนี้เลยนะครับส่วนซีซั่น3น่าจะเป็นชุดที่พี่บอกเมื่อกี้เลยนะครับผมเนาะแล้วก็จะมีนะครับกลับมาหน้าแรกนะครับก็จะมีตรงนี้นี่ Login Spinner ก็จะเป็นวงล้อเสี่ยงโชคนั่นเองนะพอเราหมุนเราก็จะลุ้นรับนะครับในส่วนไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าไม่ว่าจะเป็นตั๋วโทเค็นอะไรต่างๆนั่นเองนะครับก็รออัปเดตทีนึงแต่การเล่นเนี่ยก็จะประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็จะมีในส่วนการเก็บโทเค็นนะครับการเก็บโทเค็นเพื่อจะมาแลกชุดนะครับอันนี้เป็นชุดซีซั่น2เนาะส่วนซีซั่น3เนี่ยก็จะเป็นชุดที่พี่บอกนั่นแหละนะครับเหมือนกันนะครับส่วนการเก็บโทเค็นก็จะเหมือนแบบว่าลงเล่นในโหมดนี้โหมดนี้ประมาณนี้แหละนะครับก็จะเป็นการ drop โทเค็นมาแลกนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นตารางนะครับตารางวันที่เพื่อจะรับของฟรีในส่วนเซิร์ฟนอกเลยนะครับเห็นไหมก็จะมีท่าทาง login รับท่าทางฟรีๆนะไม่ว่าจะเป็น skin ปืนดาบนะครับผมเนี่ยเห็นไหม เยอะจริงๆไม่ว่าจะเป็นชุดรับฟรีๆยกเซิร์ฟเลยนะครับในส่วนกิจกรรม Rampage นั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับคร่าวๆนะครับคร่าวๆประมาณนี้เลยนะครับเป็นกิจกรรมที่เล่นไม่ ยากนะครับผมนะเดี๋ยวถ้ากิจกรรมมาในวันที่26เนี่ยก็เดี๋ยวพี่มารีวิวให้อีกทีหนึ่งเนาะแล้วก็จะมีในส่วนตรงนี้นี่เห็นไหม
Chegou a hora, solta o som.
อย่าพลาดเป็นเด็ดขาดนะครับเริ่มวันนี้แล้วนะครับรีบมากดจองกันนะครับรีบมากดจองตรงนี้เลยนะครับใครช้าคืออดนะครับผมเนาะถึงวันที่8เท่านั้นนะครับโอเคเนาะแล้วก็มีกิจกรรมที่เข้ามาใหม่เดี๋ยวพี่รีวิวคลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้มารีวิวกิจกรรม Rampage อย่างเดียวนะครับผมเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้เลยสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดท่าปักธงก็ตามที่พี่รีวิวให้เลยนะครับสำหรับเว็บนะครับเว็บสปินนะครับผมสปินอีซี่เองเป็นเว็บเปิดใหม่เลยนะครับของฟรีเยอะจริงๆนะครับแล้วก็ออกง่ายด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยโอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้เลยเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Chegou a hora, solta o som.